แถวแล้วครับ รถติดไม่มีขยับเลยนะ เส้นสุขุมวิท เดินยาวไปครับ เดินยาวไป ถ้ารอรถอะ 4-5 ทุ่มก็ยังไม่ถึงที่ทำงานหรอกครับ ทำใจครับชีวิตนี้ <laughs> แม่งสุดๆแล้ว เอาที่สบายใจเลย เดินไปทำงาน จากพระโขนง ตอนนี้ถึงแยกบ้านกล้วยแล้ว เลยแยกบ้านกล้วยมาแล้ว ดูสภาพเลยครับ ไม่มีขยับครับ ยาวไป สุดยอดครับ ถนนประเทศไทย ถึงฝนไม่ตก รถก็ติดเหมือนเดิมครับ แจ๋ว อย่างนี้แจ๋วแจ๋ว อาบน้ำออกจากห้องมา เย็นๆสบายใจฝนตกด้วย แม่งเดินจนเหงื่อแตกพากเลยกู แจ๋ว สุดยอด ทุกแยกครับติดหมดครับทุกแยก ถึงแยกทองหล่อแล้วครับ เดี๋ยวครับรถเมล์ยังจอดอยู่นี่เลย ผมยังแซงรถเมล์ได้เลย เดินต่อไปครับยาวครับ เลยแยกทองหล่อมาแล้ว แค่นี้จิ๊บจิ๊บการเดิน เดินไป เกียร์แล้ว BTS ทองหล่อครับ มีอย่างเดียวครับที่ไม่ติด BTS ทองหล่อ รถไฟฟ้าข้างบนไม่มีติด แต่เราไม่ค่อยมีงบ เรามันชั้นผู้น้อย หาเช้ากินค่ำ ต้องลำบาก เดินเอาก็ได้แค่นี้ จิบจิบ ดูสาวไปเรื่อยๆ ขาขาวๆทั้งนั้นเลย เดินจะเต็มทางเลย ขนาดมอไซค์วินยังขาดแคลนเลยครับ มอไซค์วินต้องต่อคิวกันครับ สวัสดีครับ วันนี้วันอะไรวะเนี่ย ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ ต้องรีบเดินไปทำงานครับ จะสายแล้ว เดี๋ยวโดนบ่นครับ สวัสดีครับ